สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Daochannel เก้าเก้า อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะดาวจะมาเล่าความลับให้ฟังว่าดาวกับสามีของดาวนะคะ เรานอนแยกเตียงกันค่ะ ที่เรานอนแยกเตียงกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีลูกนะคะ แล้วเตียงของเราค่อนข้างสูง คือว่าสูงเลยอะค่ะ ประมาณถึงเอวดาวเลยนะคะ แล้วทีนี้ดาวก็เลยคิดว่าลูกจะตก แล้วทีนี้ดาวก็เลยคิดว่าเออเราแยกกันดีกว่า แยกกันนอนนะคะ บนเตียงก็คือสามีจะนอนคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันใหญ่ แล้วอีกอย่างถ้าเขาลุกไปห้องน้ำลูกสามารถกลิ้งตกได้นะคะ แล้วลูกเรายังเล็ก ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะทำที่นอนที่อยู่ข้างๆของดาวนะคะ เป็นเป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็ดาวก็จะเอาที่นอนนะคะ มาวาง แล้วดาวก็นอนกับลูกสองคน ซึ่งจะเป็นที่นอนที่แบบต่ำ และดาวก็จะมีเตียงที่แบบกั้นลูกเอาไว้ เรานอนกันแล้วดาวก็จะต้องให้นมลูกด้วยนะคะ ดังนั้นมันสะดวกสบายมากที่ดาวจะนอนกับลูก แล้วคุณสามีของดาวก็นอนคนเดียวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่แบบลงตัวที่สุดนะคะในการมีลูก ไม่ใช่ว่าเรามีลูกแล้วเราก็นอนแยกกันความสัมพันธ์ห่างเหินไม่ใช่นะคะ เราก็ยังเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมนะคะ แต่เรานอนแยกเตียงกันค่ะ อันนี้ก็คงจะเป็นหลายๆครอบครัวก็อาจจะเป็นนะคะ แต่ว่าดาวก็คือนอนกับลูกแล้วก็ <coughs> สบายใจที่แบบไม่ต้องตกเตียง เพราะว่าตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ ดาวกับลูกนะคะ ไปตอนไปกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วลูกตอนนั้นก็ประมาณห้าเดือนได้นะคะ แล้วลูกนอนนะคะ ตกเตียงค่ะ เสียงดังป๊อก ดาวก็ตกใจว่าเสียงอะไรคิดแน่นอนและลูกต้องตกเตียง เพราะว่าดาวอยู่ข้างนอกนะคะกำลังสารวนกับการจะซื้อของช้อปปิ้งนะคะ ในแอปแอปหนึ่งอยู่กับพี่สาวนะคะ แล้วได้ยินเสียงลูกนะคะ ตอนเช้าประมาณหกโมงลูกยังไม่ตื่นและลูกนอนอยู่บนเตียง ขนาดเตียงของดาวไม่ได้สูงนะคะ เสียงป๊อก แล้วก็ลูกก็ร้องลั่นดาวก็รีบเปิดประตูคือลูกตกเตียงนะคะ โหตกใจรีบเช็ดลูกเลยนะคะ เพราะลูกยังเล็กนะคะ พอวันนี้ลูกมาอยู่ที่นี่สูงกว่าเดิมอีกค่ะเตียงนะคะ สูงหนักมาก ดังนั้นวิธีป้องกันของดาวคือนอนแยกกันเลยนะคะ เป็นผลที่ดีที่สุดนะคะ เตียงสูงๆอย่างนี้สามารถตกลงเมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นดาวป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ นี่คือสาเหตุที่ดาวนอนแยกกันกับสามีของดาวค่ะ วันนี้นะคะคลิปนี้ก็เป็นเรื่องตลกตลกนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบซีเรียสสำหรับดาวนะ ประมาณว่าคนมีลูกเท่านั้นที่จะเข้าใจนะคะ เวลาลูกตกเตียงมามันไม่คุ้มนะคะ ดังนั้นดาวจึงมาแบบมาแชร์ให้ฟังนะคะว่าการนอนแยกเตียงก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่สำหรับคนมีลูกนะคะ จะเข้าใจนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเราจะมาแชร์เรื่องราวของดาว และก็การใช้ชีวิตเยอรมนีขอกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ดาวด้วยนะคะ แล้ววันหลังดาวจะมาแชร์อีกนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย